สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TVD Star ค่ะแอปเปิลจ้า
TVD Star ค่ะ จอยค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์แล้วค่ะน้องจอยค่ะ
ค่ะ
เป็นวันสบายๆ แล้วก็เป็นวันหยุดของใครต่อใครหลาย ๆ คนนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วหลายๆคนค่ะ ใช้เวลานี้ค่ะพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน หรือบางคนค่ะออกไปสวีทไปเดทกับแฟน
นี่นะแต่ส่วนคนไหนนะคะที่ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
ค่ะ
อยู่บ้านเปิดทีวีดูรายการ TVD Star นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราจะมีข่าว gossip hot ๆร้อนๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ เราไปลุยกันเลยค่ะ
อยู่ดีๆ ก็ถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดกลางสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งงั้น ระหว่างกำลังจะไปถ่ายทำโปรโมทคอนเสิร์ตซุปตาของนางเอกสาวพลอยเชอร์มาน ที่งานนี้แฟนหนุ่มตัวจริงอย่างหนุ่มต้านาวินต้า ก็ขอร่วมมือกับทีมงานแอบทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แฟนสาวโดยการพาไปฉลองวันเกิดไกลที่เกาะสมุยกันแบบ2ต่อ2แล้วอย่างนี้สาวพลอยจะรู้สึกอย่างไรนั้น ให้สาวพลอยเขาพูดเองค่ะ
พลอยจ้าได้ข่าวพี่ต้าเซอร์ไพรส์
นั่นไงว่าละ
วันเกิด
ก็เซอร์ไพรส์ดีนะคะ
เป็นไงบ้างครับแบบ
เป็นไงบ้างครับ ก็มันงงๆอะไม่ค่อยมีใครเซอร์ไพรส์ได้ไม่ค่อยมีใครหลอกพลอยได้อะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็จะเป็น feel แบบ เราถ่ายละครอยู่แถว เขาเรียกว่าแถวจังหวัดนนทบุรีอะค่ะแล้วก็ ทางพี่โอมหนังสืออุ๊บเนี่ยก็คือทางดาวกระจายด้วยก็บอกว่าเนี่ยพลอยต้องไปถ่ายโปรโมทคอนเสิร์ตซุปตา แล้วก็ต้องตีรถจากนนทบุรีเนี่ยมาสุวรรณภูมิเราก็เลยแบบโอ๊ยไม่เข้าใจคือมีเหวี่ยงแล้วว่าทำไมต้องมาไกลถึงขนาดนี้เหนื่อยจะตายเจอพี่ตาบอกว่าเดินออกมาถือตั๋วเครื่องบินใบหนึ่งบอกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ดีใจแบบ ก็ปากหวอไปหลายชั่วโมงอะงง แล้วก็พยายามวางแผนกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยคือพลอยไม่ค่อยมีวันว่างก็มีวันเดียวก็คือวันที่15อะไรเงี้ย
เป็นพระเอกฮอตฮิตอีกคนนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อกล้ามโต อย่างหนุ่มโรมรัชตาที่ตอนนี้มีทั้งงานโชว์ตัวเดินแบบถ่ายแบบและงานละครล่าสุดเจอตัวหนุ่มโรมในงานเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นชุนโนะไมเห็นว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีละครให้ได้ดูกันอีกด้วยแถมเรื่องนี้ต้องเล่นคู่กับสาวซูซี่แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคงต้องให้หนุ่มโรมเขาตอบเองค่ะ
ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องบ่วงอยู่ครับของค่ายบรอดคาสต์แล้วก็มุกเหลี่ยมเพชรของเป่าจินจงครับ
เล่นคู่กับใครอ่ะ
เรื่องบ่วงเล่นคู่กับซีริต้าครับมุกเหลี่ยมเพชรเล่นคู่กับซูซี่ครับ เรื่องแรกเรื่องบ่วงก็จะเป็นพีเรียดนะครับปนปัจจุบันก็เป็นละครดังในอดีตนะครับก็ character ก็จะมี2 character ก็คือเป็นแบบเป็นคุณหลวงด้วยในอดีตแล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบ ค่อนข้างจะเจ้าชู้นิดๆแล้วก็อาจจะมีโดนคุณไสยบ้างทำให้ต้องหลงอะไรอย่างนั้นก็เป็นละครที่แบบเกี่ยวกับพวกบ่วงเวรบ่วงกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วถึงปัจจุบันเมื่อค่อยเห็นส่วนมุกเหลี่ยมเพชรเนี่ยจะเป็นเรื่องแรกที่ค่อนข้างบู๊เต็มเลย แต่ก็จะไม่ได้บู๊สักเท่าไหร่หรอกนะครับก็คนอื่นจะบู๊ซะมากกว่านะครับก็เป็นละครบู๊ที่บอกว่า ลงทุนเรียกว่ามหาศาลนะครับการถ่ายทำมาตู่นี่ทุ่มสุดเลยนะครับแล้วก็ ต้องดูอะผมว่านักแสดงแต่ละคนนี่ เรียกว่าฝึกมาโดยด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
หลายคนร่วมงานกับซูซี่อย่างเงี้ยก็บอกว่ามีปัญหากันไม่ว่าจะเป็นหลุยเป็นอะไรเงี้ยพี่
ไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับผมครับไม่มีปัญหาเลยครับบอกก่อน
ไม่มีใช่ไหมครับ น้องเป็นไงบ้างนิสัยดีไหม
น้องน่ารักครับนะครับก่อนหน้านั้นซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนที่ทำงานร่วมกันผมไม่ได้ยินข่าวมานะครับเพิ่งมารู้ข่าวตอนหลังๆนี่เองถามว่าทำงานเป็นยังไงน้องน่ารักครับนะครับ ไปมาก็ ทักทายกันก็คุยกันอยู่ในกองก็คุยกันครับไม่มีอะไร ครับก็ปีหน้าครับมุกเหลี่ยมเพชรกับเรื่องบ่วงนะฮะก็ต้นปีน่าจะได้ชมกันยังไงก็ฝากละครสองเรื่องนี้ด้วยครับผม
ถูกจับตามองเรื่องความรักแบบทุกย่างก้าวก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่รักหวานอย่างหนุ่มชาคริตแย้มนามกับแฟนสาววีเจวุ้นเส้นวิริฒิพาที่อยู่ดีๆก็ถูกเมาแรงว่าแอบอยู่กินก่อนแต่งซะแล้วล่ะค่ะรวมทั้งความหวานของคนทั้งคู่ที่โชว์ความหวานกันตลอดเวลากลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมอย่างสาวจักรจันทร์อคัมศิริบ้างไหมถูกถามแบบนี้เลยอยากรู้จังว่าหนุ่มชาคริตเขาจะตอบว่ายังไงไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
มาว่าเอ๊ะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งหรือเปล่า
อ๋อมันก็ เจอกันบ่อยฮะทำงานเสร็จว่างก็เจอกันก็อยู่กันจนดึกอะไรเงี้ยก็จนกว่าง่วงจนกว่าอะไรเงี้ยครับ มันก็เราไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดอะเนาะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ happy ทั้งสองฝ่ายเราก็ แสดงว่าเราทำทุกอย่างสิ่งที่เราทำทุกอย่างก็ถูกต้องมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดีครับ
จะมีแต่งกับวุ้นนะคะกลัวไหมคะว่าจะเหมือนจักรจันทร์
ผมว่าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่มันก็คือเราก็อย่างที่บอกว่าก็เต็มที่คือคนก็บอกว่าเอ๊ะชาคริตก็พูดอย่างนี้ตลอดว่าคบกับใครก็เต็มที่อ้าวแล้วคุณจะให้ผมคบกับคนเล่นๆเหรอเออก็สมองที่คิดกันก็ตลกดีบางทีผมก็แบบเออถ้าพูดมาๆก็แบบว่าจะก็เป็นอย่างนี้ก็จะให้เราเป็นคนเวียดไม่ดีไม่ดีก็เลยเออก็เราก็ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ทุกครั้งนะฮะ
ด้านแฟนสาวอย่างวีเจวุ้นเส้นวิริฒิพาหลังจากแฟนหนุ่มชาคริตออกโรงมาปัดข่าวอยู่ก่อนแต่งนั้นว่าไม่เป็นความจริงบ้างนั้นแล้วฝ่ายสาววุ้นเส้นล่ะคะได้ยินข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นให้วุ้นเส้นเขาพูดเองค่ะ
วันนี้นะตอนที่ไปเจอพี่ชาคริตแล้วพี่ชาคริตบอกว่าไม่มีทางที่จะหยุดความแต่งแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคิดไงบ้างกับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนแบบคิดว่ามันถูกต้องมันประเพณีไทยพ่อแม่ครอบครัวผู้ใหญ่ก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือมันไม่ได้มีข่าวอย่างนี้ครั้งแรกอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้หมายถึงไงนะคะแต่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบว่า ใครๆก็มีอ่ะเพราะฉะนั้นแบบมันปกติมากกับการที่แบบว่าถ้าเกิดมันออกมาจากปากเราดีกว่าว่าแบบอะไรคือความจริงคืออะไรอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีข่าวเมื่อไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอพี่ๆนักข่าวก็มาบอกเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ไปมาหาสู่ปกติค่ะไม่ได้หลบซ่อนอะไร ก็เรื่อยๆอะค่ะก็รู้สึกว่าก็ happy ดีทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องปรับตัวกันไปอะค่ะ
ให้รู้สึกว่าพี่ชาคริตเป็นแบบสุภาพบุรุษมากขึ้นหรือเปล่า
ก็ดีค่ะเขาก็ยังไงเขาก็ต้องพูดในสิ่งที่แบบว่ามันควรจะเป็นอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คือเขาก็คงแบบว่าเกรงใจทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายด้วย
แหมวันอาทิตย์แบบนี้ร้อนๆฮอตๆจริงๆนะจ๊ะน้องใจค่ะมาเริ่มที่ข่าวแรกกันดีกว่าค่ะกับข่าวของน้องพลอยเชอร์มานของเราต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะถ้าพี่เป็นน้องพลอยค่ะพี่ก็คงแบบว่าโอ้โหยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว
ค่ะ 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 ปลื้มนะคะ
ใช่ค่ะปลื้มมากค่ะอยู่ดีๆนะคะคนรักค่ะหนุ่มต้านะคะแอบทำเซอร์ไพรส์กลางงานด้วยการนี้เลยค่ะไปหาน้องพลอยที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งน้องพลอยเนี่ยกำลังจะไปถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ แล้ว
รายการซุปตากำลังจะบินไปต้าไปเซอร์ไพรส์เลยจูงมือไปบอกว่านี่มีตั๋วเครื่องบินนะไปเที่ยวสมุยกัน
ค่ะ อ้าย
2 ต่อ 2 อ่ะแล้วพลอยก็แบบว่าอึ้งอ้าปากหวอถามความรู้สึกพลอยพลอยบอกว่าอึ้งอย่างเดียวเลยค่ะพี่อ้าปากหวอแล้วก็บอกว่าถามต้ากลับไปว่าพี่แล้วเสื้อผ้าหนูล่ะชุดว่ายน้ำหนูล่ะรองเท้าหนูล่ะต้าบอกว่าพี่เตรียมให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเอ้ยตายแล้วอ่ะต้องยอมรับด้วยค่ะว่าเป็นคู่รักที่น่ารักตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงวันนี้นะน่ารักแบบสม่ำเสมอ
จริงเหรอ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ โอ้โหน่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆค่ะ
อยากจะบอกงี้เลยค่ะจอยค่ะต้าที่บ้านมีอีกไหมสักคนเนี่ย
อิจฉาไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์ก็ได้มาเถอะสักคนนึงนะ
นะ น่ารักมากเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวกลับมาจากสมุยครั้งนี้นะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีส่วนของขวัญค่ะพลอยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวเห็นเองแหละ
อ่าอ่าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะเอามาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะหนุ่มชาคริตไม้เลื้อยนั่นเองนะคะ
นะ จะ ฮะเขาชื่อชาคริตแย้มนามไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เอาเหรอคะก็เป็นฉายาเขาหนุ่มไม้เลื้อยนะคะหลังจากที่เขาเปิดตัวเขาผ่านดูใจกับแฟนสาวสาววุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีคนจับตาด้วยว่าเอ๊ะจะสวีทกันไปหรือเปล่าตัวติดกันหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้มีข่าวว่าเขาอยู่ก่อนแต่งกันหรือเปล่า
ค่ะ อุ๊ยเมาแรงอ่ะน้องจอยแต่ก็ไม่แปลกทำไมละคนเขามาเจอกันบ้างบางครั้งบางคราวแหมคุณต้องเมาด้วยเหรอว่าเขาอยู่กันก่อนแต่งอะไรประมาณแบบนี้
นี่ ค่ะ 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 อ่าแต่คำตอบเราน่าจะเดาได้ว่าชาคริตต้องออกมาพูดว่าไม่จริงไม่ได้อยู่ก่อนแต่งคือปกป้องแฟนสาวแต่มีกรณีหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าจะซ้ำรอยเดิมกับสาวแจ็คจันหรือเปล่าที่ตอนนั้นก็ม่งก็มั่นกันแบบจะตนจะแต่งเลยแล้วก็ซ้ำรอยเดิมหรือเปล่านะคะอันนี้ค่ะตุ่มชาคริตก็บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบเลยค่ะยึดกับปัจจุบันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เออ น่าน่ะสิ โอ้ยตายแล้วแมนจังเลยชาคริตแย้มนามนะเอาเป็นว่าความรักของเขากับวุ้นเส้นจะเป็นอย่างไรนะเราจะมีข่าวมาเกาะติดให้คุณผู้ชมได้ชมกันสม่ำเสมอแน่นอนนะเพราะว่าคู่รักคู่นี้เขาเป็นคู่รักที่เปิดเผย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ
หวานจริงอิจฉามาก
นะ น่ารักไปอีกหนึ่งคู่จ้ะอะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะเพราะช่วงหน้าก็สิบต่างประเทศยังรออยู่จ้า
ค่ะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สินค้าฟิตกระชับ 4 แบรนด์ดัง เดิมพัน 10,000 ล้าน คปภ.ตีกรอบ เตะสกัดความยุ่งเหยิง เปิดยุทธการกฎเหล็ก คุมแบงค์ขายประกัน สคบ.รับคมมีด จองเฉือดขายตรงสีเทา ฮอริซอนเร่งเสริมเขี้ยวเล็บ เติมเต็มจุดแข็ง ปันผู้นำเงินล้าน ผ่าอาณาจักรเซ็นทรัล 133,000 ล้าน กางแผนเปิดเวทีรับมือการแข่งขันอาเซียน จับตาเทคโนโลยีแพทย์เอเชีย โรงพยาบาลเอกชนลุกฮือ เสริมเครื่องมือทันสมัย
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด เพิ่มกลูตาไทโอน ผิวเนียน ขาวขึ้น คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 02 975 5858
ใคร ทำอะไร
ที่ไหน
อย่างไร
ติดตามได้ใน
ดาราอัปเดต
แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วง ดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music
I love Dara พบกับพวกเราทั้งหมด
ได้ที่นี่ในรายการ
I love Dara ห้ามพลาดนะคะ
กลับมาอยู่กันต่อนะจ๊ะกับช่วงที่ 2 ค่ะในรายการ
ค่ะ
TVD Star ค่ะแน่นอนค่ะเบรกนี้นะคะก็10ต่างประเทศรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
TVD Star ค่ะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
แปลกแต่จริงนะคะ เมื่อราชินีเพลงป๊อปอย่างมาดอนน่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แม้กระทั่งลูกๆ หรือแฟนของหล่อนได้ใช้ส้วมร่วมกับเธอ ถามว่าทำไมนางจึงห่วงนักห่วงหนากับอีแค่ห้องน้ำจริงๆ แล้วนางบอกว่าห้องน้ำคือสถานที่ส่วนตัวที่หล่อนไม่อยากจะแชร์ใช้ร่วมกับใคร ฉะนั้นใครหน้าไหนก็ตามก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวในห้องน้ำของเธอ สงสัยเดียนว่าโถส้วมต้องทำทองคำฝังเพชรเลยไม่อยากให้ใครเข้าไปใช้ร่วมหรือเปล่าล่ะจ๊ะเจ๊มาดอนน่า อุตส่าห์พัฒนาความรักขึ้นมาในกองถ่ายแต่ไม่ทันไรหนุ่มเทเลอร์ลาวเนอร์พระเอกมาดแมนดาวรุ่งกับสาวลิลลี่คอลลินนางเอกหนังใหม่ที่เพิ่งเข้าโรงฉาย Abduction ดีกรีลูกสาวสุดหวงของฟิลคอลลินตำนานรุ่นใหญ่แห่งวงการดนตรีชาวอังกฤษก็ต้องเลิกลากันซะแล้วค่ะแถมแหล่งข่าวยังเมาอีกว่าพวกเขาเลิกกันก่อนถึงกำหนดการโปรโมทหนังอีกด้วยงานนี้เลยมีอาการกระอักกระอ่วนกันหอหอมปากหอมคอเมื่อต้องมาจ๊ะเอ๋กันอีกครั้งค่ะ โอ้ยเห็นแล้วก็ต้องอิจฉากันเลยนะคะกับความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มวง 2PM แท็กยอนกับนักร้องสาวสวยเจสสิก้าจากวง Girl Generation ถูกเปิดเผยเป็นประเด็นให้ฮากันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกแล้วนะคะหลังมีภาพปาปารัสซีของพวกเขาทั้งสองคนแอบเห็นคนทั้งคู่ควงกันไปทานอาหารที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยทั้งสองใส่ชุดธรรมดาเดินควงกันมาหาอะไรกินกันแบบ2ต่อ2จึงเป็นเรื่องที่กระพือปีกมาอีกระลอกว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่น่าจะมีมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ทำเอาสาวต้าเอสเกิดอาการหงุดหงิดแบบรุนแรงอีกแล้วค่ะหลังมีข่าวออกมาว่าหล่อนเป็นลมหน้ามืดเพราะสาเหตุที่หล่อนกินอาหารเสริมตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมของรกเด็กเข้าไปจนเกิดอาการแพ้โดยแหล่งข่าวยังบอกว่านางอยากสวยขึ้นเลยซื้อรกเด็กมากินยังไงก็ตามสาวต้าเอสได้ออกมาปฏิเสธข่าวพร้อมกับด่ากลับมาว่าหล่อนกินมังสวิรัติมาตั้ง14 ปีขนาดน้ำซุปที่ทำจากเนื้อนางยังไม่กล้ากินเลยนะคะข่าวที่ออกมามันขยะชัดๆไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตได้ขนาดนี้ เป็นไงจ้าน้องใจค่ะแปลกแต่มีอยู่จริงๆด้วยนะเรื่องแบบนี้นะใครจะไปรู้แค่เรื่องของห้องน้ำก็ยังหวงนะสำหรับนี่เลยจ้ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โห
pop star ของเรามาดอนน่านะคะ
ค่ะ
ที่ออกอาการหวงห้องน้ำแบบสุดฤทธิ์สุดเดชถึงขนาดลูกๆและสามีเนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้ห้องน้ำของชีเลยนะจ๊ะ
อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้ส่วนตัวขนาดนั้นคุณพี่แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงห่วงขนาดนั้นเขาไปทำอะไรไว้ในห้องน้ำหรือเปล่า
ชีให้เหตุผลเลยค่ะว่าห้องน้ำก็คืออีกห้องหนึ่งที่เป็นส่วนตัวชีจะไปทำทุกอย่างในห้องน้ำเหมือนเป็นการผ่อนคลายรวมถึงอะไรหลายๆอย่างในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือทุกอย่างเห็นทุกคนในบ้านเห็นแล้วแต่ขอห้องน้ำไว้หนึ่งห้องนี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ จริงๆแต่เราก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าบางคนใช้เวลาในห้องน้ำแบบ2
่
ชั่วโมง3 ชั่วโมงเป็นวันๆเลยก็มี
มากนะก็มีนะก็แปลกนะคะถึงขนาดห่วงลูกห่วงสามีนี่นะ
ค่ะ อ่า <laughs> แค่เป็นเรื่องแปลกของเขาไปนะคะมาเรื่องนึงกันบ้างค่ะเรื่องนี้นะคะหลายคนต้องตกกระจายนะคะเพราะว่าหนุ่มแท็กยอนแห่ง
<laughs>
2PM นะคะเขาเดินควงกับสาวเจสสิก้าแห่ง Girl Generation ค่ะไปทานอะไรต่อมีอะไรนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน2ต่อ2โดยที่ทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดธรรมดามากๆหนุ่มคนนึงก็ใส่ชุดเหมือนชุดนอนชุดแบบอยู่บ้านเลยคุณพี่แล้วใช่แล้วดึกด้วยนะคะทำให้มีภาพปาปารัสซี่หลุดออกมาและก็มีข้อสันนิษฐานค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยแอบ
อ่ะฮะ อ่ะฮะชุดฟรีสไตล์ว่างั้นเถอะ ค่ะ นั่นไง
คบแอบส้มกิ๊กกันมานานแล้วด้วยเออ
นี่ไงบอกแล้วของอย่างนี้มันปิดกันไม่มิดหรอกจ้าน้องจอยจ๋าเมื่อความรักมันจุกอกแน่นอนจ้าสักวันมันก็ต้องเปิดเผยออกมาอุ้ยแล้วอย่างนี้แฟนคลับของเท
ค่ะ ค่ะ แหม แท็กยอนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมีข่าวออกมาอีกค่ะก็คือว่ามีพนักงานโรงที่โรงหนังเนี่ยออกมาพูดว่าทั้งสองคนเนี้ยจูงมือไปดูหนังรอบดึกกันบ่อยมากๆเลยและเป็นเวลาหลายปีแล้วด้วยอ๋
แท็กยอนเขาจะ อ่ะ ค่ะ เออ เอ อเห็นไหมล่ะบอกแล้วความรักมันจุกอกนะคะเก็บยังไงก็เก็บไม่วิดไม่มิดแล้วล่ะนะงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะคู่นี้
อ ค่ะ ค่ะ อ่า ก็ ว่าเขาจะแก้ข่าวไว้ยังไงเนี่ยค่ะ
เออนะจ๊ะเอาช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะกิจกรรมดีๆรออยู่จ้า
ค่ะ ค่ะ
ใคร ทำอะไร
ที่ไหน
อย่างไร
ติดตามได้ใน
ดาราอัปเดต
แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วงดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music
I love Dara พบกับพวกเราทั้งหมด
ได้ที่นี่
ในรายการ I love Dara ห้ามพลาดนะคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สินค้าฟิตกระชับ 4 แบรนด์ดัง เดิมพัน 10,000 ล้าน คปภ.ตีกรอบ เตะสกัดความยุ่งเหยิง เปิดยุทธการกฎเหล็ก คุมแบงค์ขายประกัน สคบ.รับคมมีด จองเฉือดขายตรงสีเทา ฮอริซอนเร่งเสริมเขี้ยวเล็บ เติมเต็มจุดแข็ง ปันผู้นำเงินล้าน ผ่าอาณาจักรเซ็นทรัล 133,000 ล้าน กางแผนเปิดเวทีรับมือการแข่งขันอาเซียน จับตาเทคโนโลยีแพทย์เอเชีย โรงพยาบาลเอกชนลุกฮือ เสริมเครื่องมือทันสมัย
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด เพิ่มกลูตาไทโอน ผิวเนียน ขาวขึ้น คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 02 975 5858
กลับมากันต่อค่ะกับช่วงที่ 3 ในรายการ
ค่ะ
TVD Star ค่ะแน่นอนช่วงนี้กิจกรรมดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะมาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันดีกว่าค่ะนะคะน้องจอยค่ะกับนี่เลยค่ะงานเฉลิมฉลองครบรอบพาราไดซ์1ปี
TVD Star ค่ะ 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 อ่า
ว่าเขาเรียกว่านะวัยเหมือนโกหกนะ 1 ปีแล้วนะคะสำหรับห้างนะคะพาราไดซ์พาร์คของเราศรีนครินทร์นะงานนี้ค่ะพาราไดซ์ค่ะเขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากแต่จะยิ่งใหญ่แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสนุกแค่ไหนวันนี้มีภาพมาให้ชมกันค่ะ
1 2 3 วันด้วยกันที่เหตุการณ์และการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับกับ Paradise Park ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาวันนี้ยังไม่อิ่มใจเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน 1 ปีนะฮะกับ Paradise Park นั่นเอง งานในครั้งนี้นะครับนอกจากที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ การไร้ขีดจำกัดเอาละครับมาถ่ายภาพกันหน่อยดีกว่านะครับเซตแรกขอเชิญนะครับ เรา
เห็นไหมล่ะจ้าน้องจอยค่ะแหมเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะก็ขออวยพรแล้วกันโน้น้องจอยเนาะให้พาราไดซ์นะคะอยู่คู่กับเราไปนานๆแล้วกันเนาะแล้วก็มีสินค้าดีๆรวมไปถึงนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะนำมาให้เราเกาะติดกันด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าค่ะเรามาถึงที่อาหารการกินบ้างค่ะคุณพี่คะนี่เลยค่ะบริษัทสมบูรณ์ฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัดนะคะทุ่มเงินถึง
ค่ะ
40 ล้านบาทนะคะเพื่อเนรมิตค่ะย่านทองหล่อนะคะหนึ่งเป็นเขาบอกเป็นเจ้าแรกด้วยนะคะที่ผลิตอาหารญี่ปุ่นนะคะเป็นแบบภัตตาคาร restaurant เลยมีทั้งบุฟเฟ่ต์และก็ทั้งจานเดียวด้วยนะคะชื่อร้านว่าชุนโนะไมนั่นเองนะคะเป็นเจ้าแรกเลยทีเดียวค่ะโดยส่งกุ๊กพ่อครัวเขาเนี่ยไปเรียนทำอาหารถึงประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะคุณพี่
โอ้เพื่อให้รู้รสชาติแล้วก็ให้รู้ถึงวิธีการทำอาหารญี่ปุ่น
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วนะใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้วนะคะถ้าเป็นยังไงคะบรรยากาศการเปิดร้านอาหารร้านแรกสาขาแรกเลยนะคะที่ทองหล่อซอย10จะเป็นยังไงค่ะเรามีภาพให้ชมด้วยค่ะ
<laughs>
เป็นไงบ้างคะภายในงานนะคะ ก็มีสาววุ้นเส้นกับหนุ่มโรมพัชตานะคะ ไปร่วมทำอาหารกันในครัวเลย
อยากจะบอกว่าอยากจะชิมฝีมือของโรมพัชตะจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
ว่าจะอร่อยแค่ไหนอะ
เอ้ ยค่ะ แล้วร้านนี้นะคะชุนโนไมนี่นะคะเขาบอกว่าเขามี plan ค่ะที่จะขยายสาขานะคะ ภายในปี 2559 ค่ะ ให้ถึง 10 สาขาเลยคุณพี่
โอ้แม่เจ้าโอ้โหอลังการมากเล่นเอาว่านะคะ
โอ้แค่ประมาณ 5ปีเท่านั้นโอ้
ร้านอาหารญี่ปุ่นและหลายชื่อในเมืองไทยนะ
ค่ะ
อาจจะต้องสะดุ้งกันเลยทีเดียว
ค่ะ อ่าค่ะ
นะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยถูกปากคนไทยแค่ไหนนะคะ ก็ไปชิมกันได้นะที่ร้าน
ชุนโนไมค่ะซองหล่อทอย10ค่ะ
ทองหล่อซอย10นะจ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะวันนี้น้องจอยเป็นอะไรนะลิ้นรัวๆนะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ
เรียนรัวเรียนรัว ค่ะ
รายการ TVD Star หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะ ก็10ร้อนๆฮอตๆกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะทางแอปเปิลและน้องจอยนะจะนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ค่ะแต่ก่อนจากกันไปค่ะติดชมรายการได้ค่ะที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะสามารถส่งไปรษณียบัตรและการ11ด้วยค่ะ4123301ค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ช่องทางของคนที่ชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตค่ะนั่นก็คือ
ค่ะ
www.intv.co.th ค่ะหมดเวลา
ค่ะไม่ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ